สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหัวข้อของเรากับช่อง Twinflame Thailand 369 ค่ะ จะมาอ่านพลังงานเรื่องราวนะคะของคู่รัก Twin Flame มาเดี๋ยวเราเริ่มกันที่พลังงานก่อน พลังงานชีวิตพลังงานทุกอย่างที่เป็นคุณและเขาคุณจะสื่อกันทางไหนอะคะ ความฝัน สบตากัน ไปพบเจอกันมา คบหากันแล้ว หรืออะไรก็ตามนั่นแหละค่ะ พลังงานประมาณนั้นมาแล้วหนึ่งใบร่วงลงมา Goddess of the Moon เป็นพลังงานของเซนส์สัญชาตญาณแสดงว่าคุณทั้งสองคนนะคะ สื่อสารกันด้วยความรักความรู้สึกดี ผ่านสายตา ผ่านจิตใจนะคะ ได้พบเจอรู้จักกันแล้ว แล้วก็อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าสถานะคือเจอกันหรือยังคบหาหรือยังหรือเพิ่งจะเริ่มรู้จักเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ดูพลังงานอีกของคุณและเขา พลังงานคือตอนนี้อยู่ในจุดที่แบบอยากกลับมารักมาแคร์มาสนใจตนเองนะเพื่อที่อยากจะมีชีวิตทางกายภาพที่ดีขึ้น ไม่ว่าคุณหรือเขาจะตื่นรู้เท่ากันแล้ว รู้เรื่องจักรวาลเท่ากันแล้ว หรือคนใดคนหนึ่งยังไม่รู้ก็ตาม แต่ผู้ที่ชมคลิปนี้เป็นผู้ที่รู้เรื่องของ Twin Flame การตื่นรู้ หรือว่าการเปลี่ยนความทุกข์ไปมีความสุขนะคะ ต้องรู้แล้วแน่นอนถึงได้มาดูคลิปใบที่ 3 แปลว่าไม่แน่ใจ แสดงว่าสถานะของคุณอยู่ในจุดที่แบบเอ๊ะฉันรู้สึกดีกับคนนี้ ฉันรู้สึกมีเซนส์สัญชาตญาณความรู้สึกรักคิดถึงคนคนนี้ ตามหน้าไพ่เนี่ยคือเลข 5 การเปลี่ยนแปลงเลข 2 คือการวางใจ รวมเป็นเลข 7 คือคุณรู้สึกโชคดีมากที่ตอนนี้ได้รู้สึกว่าตัวเองกลับมารักตัวเอง แล้วอยู่ในเส้นทางของการที่รักตัวเองแล้ว อาจจะมากน้อยเป็นหรือไม่เป็นอีกกรณีหนึ่ง แต่ได้กลับมารัก ได้กลับมาสนใจโฟกัสตัวเองทำให้คุณได้เจอกับเขาหรือเธอคนนี้ทำให้คุณได้พบกับเฮ้ยทำไมรู้สึกแปลกทำไมรู้สึกรักทำไมรู้สึกเอาออกจากหัวไม่ได้หรืออะไรก็ตาม แต่คุณต้องการที่จะแบบไม่อยากกลับไปเจ็บปวดในสิ่งเดิมๆแล้วอยากจะพัฒนาตัวเองนะคะ อยากจะพัฒนาตัวเองไพ่ใบที่ 2 เลข 4 อยากมีความมั่นคงนะคะ อยากแบบใช้ชีวิตของตัวเองให้สนุกมีความสร้างสรรค์อยากปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเองที่เคยทุกข์มาเป็นทาสให้ใคร คอยรักใครมากไปเจ็บปวดเหลือเกินกับการที่ไม่เป็นตัวเองไม่รักตัวเอง ตอนนี้อยากจะกลับมารักมาเป็นตัวเอง แต่ทำไมต้องรู้สึกดีกับคนคนนี้เธอคนนี้เขาคนนี้มีความรู้สึกที่ดีๆ ให้กันและกัน แต่มันก็ยังไม่แน่ใจว่าแล้วถ้าในทางโลกมนุษย์คือคนที่ใช่หรือยังจะใช่คนนี้หรือเปล่า การเจอกันล่าสุดของคุณครั้งที่แล้วเนี่ยล่าสุดเนี่ยเขาหรือเธอคิดถึงคุณอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาดูกัน อันนี้คือเช็คพลังงานของคุณและเขาอยู่นะ อยู่ในสถานการณ์ที่แบบจะไปยังไงต่อไม่แน่ใจเดี๋ยวขอเช็คของคุณบ้าง แต่ของคุณนะต่อให้รักตัวเองเป็นอย่างไร คุณก็อยากจะมีคนรัก คุณก็อยากจะสมหวังในความรัก คุณก็อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ แต่จักรวาลอยากจะบอกว่าตอนนี้ได้เวลาแล้วไม่ว่าจะเอาจะออกจากหัวไม่ได้จะแน่ใจไม่แน่ใจ ได้เวลาแล้วที่จะกลับมาทุ่มเทความรักรักตัวเองให้เต็มให้ล้นก่อนจะได้รักคนอื่นได้ Caring Connection เป็นความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวจะกลับมารักกันแคร์กันใส่ใจกัน แต่ตอนนี้จะต้องแยกย้ายกันไปเติบโตก่อน ทบทวนจิตใจ ทบทวนตนเองก่อนว่าที่ผ่านมาทำอะไรผิดพลาดไปต้องแก้ไขตนเองอย่างไรก่อนพอแก้ไขตนเองอย่างไรกันเสร็จแล้ว เวลาจะมีความรักครั้งใหม่ จะทำอย่างไรให้ตัวเองเนี่ยเป็นที่รักและรักคนอื่นได้เป็น จะไม่ทำให้คนรักของเราหรือตัวเราเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ของความรักที่ผิดพลาดผิดหวังแบบในอดีต นี่คือสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกคุณนะคะ ว่าตอนนี้ไม่ว่าจะรู้สึกอย่างไรกับเขาหรือเธอมาถูกทางและได้เริ่มต้นกลับมารักตัวเองแล้วได้มีเขาหรือเธออยู่ในจิตใจ แล้วเราก็รู้สึกสัมผัสได้ว่าเขาหรือเธอก็มีใจให้เรา หรือเขาหรือเธอก็คิดตรงกับเราว่าต่างคนต่างรักตัวเองให้เต็ม พัฒนาตัวเองให้ได้ แล้วจะกลับมารักกัน หรือตอนนี้อยู่ในความสัมพันธ์ที่กำลังพัฒนาเรื่องของการใส่ใจกันและกัน การรักตัวเองและแบ่งปันความรักเมตตาให้ต่อกันและกัน นี่คือพลังงานของคุณนะ3ใบล่าง พลังงานจักระที่ 5 เป็นจักระแห่งการพูดคำพูดนะคะสิ่งใดที่คุณเคยพูดกับเรื่องราวผู้คนต่างๆในอดีตแล้วมันทำร้ายชีวิตเรา เป็นเพราะคุณพูดเองคุณก็แก้ไขปรับปรุง แต่ถ้าเป็นคนอื่นพูดให้เรารู้สึกแย่รู้สึกไม่ดี เมตตาให้อภัยเขาไป สิ่งนี้จักระที่5เนี่ยเป็นจักระแห่งการพูด พูดเรื่องจริง พูดสิ่งดีๆ พูดแล้วทำให้เรารักตัวเอง พูดออกไปแล้วเรารู้สึกดีกับคำพูดของตัวเอง พูดออกไปแล้วเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น พอพูดออกไปแล้วทำให้ผู้อื่นมีความสุขกับคำพูดของเราโดยที่ไม่ต้องปรุงแต่งเสแสร้ง เป็นคำพูดที่จริงใจคำพูดที่ไม่โกหก การกระทำมันจะเป็นไปตามนั้น พูดดีอย่างไรแต่ในจิตใจเราโกหก เราก็จะกระทำออกมาโกหกนะคะ ความลับไม่มีในโลก เพราะฉะนั้นคิดดีทำดีพูดดี หรือคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการที่ใช้คำพูดเยอะ เป็นวิทยากรอาชีพอะไรของคุณก็ตามนะคะ คุณอาจจะเหนื่อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องพักผ่อนนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นเรื่องของ Archangel แนะนำนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจ อาจจะเป็นเรื่องของต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วต้องพูดต้อง present หรือเปล่า สถานการณ์พลังงานของคุณตอนนี้นะคะ เป็นประมาณนี้ หรืออาจจะต้องสื่อสารล่าสุดไปเจอกันพูดกันเรื่องอะไร ทะเลาะกันหรือเปล่า หรืออาจจะแบบพูดไปแล้วเอ้ยเขาจะคิดอย่างไรคุณกลับมาคิดมากกับคำพูดของตนเองหรือเปล่านะคะสถานเกี่ยวกับคำพูดคุณอาจจะรู้ได้แล้วว่าเรื่องอะไร สถานการณ์ของคุณตอนนี้รอการเปลี่ยนแปลงคุณอยากพัฒนาตัวตนเหลือเกินนะคะ แล้วคุณก็รู้แล้วว่าเรื่องของการตื่นรู้ twin flame เนี่ยมาปลุกคุณให้พัฒนาตนเองนะคะ คุณจะต้องฝึกฝนในเรื่องของปรับความคิดสมดุลความคิดปรับแก้ไขตนเองในทุกๆด้านนะคะและเดี๋ยวพลังงานของคุณเนี่ยจะยกระดับพอยกระดับแล้วคู่ของคุณจะถูกพลังงานยกระดับตาม เพราะถ้าเป็นเรื่องของ twin flame ดวงจิตดวงเดียวกัน แต่ 2 หัวใจ 2 กายภาพ 2 เรื่องราว 2 อัตตาตัวตน เป็นมนุษย์ 2 คนนั่นเอง แต่ดวงจิตเดิมแท้นะคะ ที่อยู่ในชั้นของพระผู้สร้างเป็นดวงจิตดวงเดียวกันนะคะ เดี๋ยวไว้วันหลังเราจะทำเป็นพอดแคสต์เล่า ละเอียดละเอียดเลยเนาะเพราะนี่เป็นเปิดไพ่พลังงานโดยรวมนะคะเนี่ยเราจะต้องมาโฟกัสเรื่องของความคิดความรู้สึกตัวเองรักตัวเองให้เป็นเมตตาให้อภัยแก้ปมตนเองเพราะ twin flame ไม่ได้เกิดมาเพื่อครองคู่แต่เกิดมาเพื่อชำระล้างกระเทาะกรรมกระเทาะกันเองเพื่อให้ตัวเองต่างคนต่างพัฒนาตัวเองจากการที่สะท้อนกันกระเทาะกันนะคะส่วนการมาครองคู่อยู่ที่ soul plan แผนการทางจิตวิญญาณว่าคุณทำลงมาเพื่อเจอกันรักกันตื่นรู้กันพัฒนาตัวเองไปทำภารกิจจิตวิญญาณไปขนานกันไปหรือจะเป็นภารกิจคู่ครองคู่รักพ่อแม่ลูกอันนี้อยู่ที่ soul plan นะคะไม่ได้มีทุกคนนะต้องย้ำว่าทุกคนไม่ได้มี twin flame เป็นมนุษย์ทุกคนแต่มีเป็นดวงจิตเบื้องบนจิตเดิมแท้จิตพระผู้สร้างทุกคนนั่นก็คือคุณลงมาจากดวงจิต twin flame เป็นพลังงานแล้วก็เป็น higher self แล้วก็มาเป็นคุณนั่นแหละค่ะคู่ของคุณก็เช่นกันหลักการเดียวกันแต่ถ้าคนที่มามีคู่เป็นมนุษย์ด้วยกันคือทำ soul plan มาเพื่อเจอกันเพื่อกระเทาะกันแปลว่ากรรมคุณเยอะมากคุณต้องกระเทาะแรงต้องมีบุคคลที่เหมือนคุณมาให้คุณได้รักให้คุณได้เจ็บปวดมากระเทาะคุณให้คุณได้รีบเข้าเส้นทางและเปลี่ยนแปลงตัวเองถ้าคุณเปลี่ยนแปลงได้คุณ soul plan คุณทำกลับมาคู่กันคุณก็จะกลับวนกลับมาเจอกันแต่ถ้า soul plan มาเพื่อกระเทาะกันเจอกันวันหนึ่งคุณพัฒนาเขาพัฒนาอาจจะไม่ได้อยากกลับมาคู่กันก็ได้นะคะเพราะมันเหมือนตัวเราไงเหมือนเรากลับมาอยู่กับตัวเองอะไรทำนองนี้ค่ะหรืออาจจะเปลี่ยนเป็น soulmate ในอนาคตอันนี้เป็นรายละเอียดที่ไม่ต้องไปยึดติดเพราะว่าเป็นเรื่อง soul plan เฉพาะบุคคลแต่ให้รู้ว่า twin flame มาเพื่อกระเทาะตัวเองมาให้เห็นตัวเองและพัฒนาตัวเองค่ะส่วนการที่เราพัฒนาตัวเองแล้วจะได้เขาไหมนั่นคือ soul plan ของคุณคุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองว่าถ้าตัวเองพัฒนาแล้วอะคุณยังอยากได้เขาอยู่ไหมคุณยังอยากหลงอยากรักเขาอยู่ไหมนะคะหรือคุณแบบไปไกลแล้วเนาะไม่ได้แบบสนใจแล้วอยู่ได้ด้วยตัวเองละแต่ถ้าคุณยังหลงอยู่อยากได้เขาคิดถึงโหยหาก็แปลว่าคุณจะต้องกระเทาะความหลงอัตตาอีโก้ปมต่างๆออกให้หมดแล้วถ้า clean แล้วพลังงานเราศักดิ์สิทธิ์แล้วแม้ว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยก็อาจจะเกิดการ reunion ทางจิตวิญญาณตื่นรู้พัฒนาศักยภาพมีอาชีพการงานที่ดีนะคะมีคู่ครองเป็น soulmate เป็น twin ray หรืออาจจะได้คู่ครองเป็น twin flame ของเรานี่แหละตาม soul plan soul plan คือแผนของจิตวิญญาณที่เขียนลงมาก่อนที่จะลงมาเกิดเป็นคนแล้วล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเขาคิดถึงคุณไหมเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนึกถึงครั้งที่แล้วนึกถึงหน้าเขาหรือเธอนะคะแล้วนึกถึงตัวคุณเองที่ได้พบเจอเขานึกถึงด้วยจิตวิญญาณนะคะไม่ใช้ความคิดนะทุกคนเขาคิดถึงว่าคุณอะทำไม น่ารักจังเขาอาจจะแอบคิดแอบมองอยู่ในใจแต่ไม่รู้ว่าภายนอกเขาจะสื่อสารออกมาเป็นท่าทางแบบไหนนะคะแต่เขามองว่าคุณน่ะน่ารักถ้าเธอเป็นผู้หญิงเธอจะมองว่าคุณเป็นผู้ชายที่น่ารักจังแบบน่ารักน่าทนุถนอมน่าอบกอดเป็นเด็กแต่ไม่ได้หมายถึงเขามองคุณเป็นเด็กแต่คุณมีความน่ารักมีความสดใสเป็นผู้ชายสดใสหรือถ้าเป็นเขาเป็นผู้ชายคุณเป็นผู้หญิงเขาจะมองว่าคุณน่ะอาจจะอายุมากกว่าเขาก็ได้แต่ทำไมคุณน่ารักสดใสน่าทนุถนอมน่าแกล้งน่าแหย่อะไรทำนองเนี้ยที่เจอกันล่าสุดนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องราวการเจอกันที่แบบเครียดๆก็ได้อาจจะไม่ใช่เรื่องเล่นสนุกมองเป็นน่ารักก็ได้เขาอาจจะมองว่าคุณเนี่ยอายุไม่ได้มากแต่คุณดูโต น่าเกรงขามโตก็ได้ดูน่ารักเป็นเด็กก็ได้เขาค่อนข้างที่จะมองคุณในแง่ดีนะคะว่าคุณเก่งจังเลยถึงคุณอายุไม่ได้มากแต่ทำไมคุณเก่งคุณคล่องแคล่วหรือแบบคุณดูเป็นคนใจดีมีอิสระในชีวิตตัวเองจังเลยเขาอยากจะมีอย่างนั้นบ้าง8ดาบพันธนาการเขารู้สึกว่าทำไมเขารู้สึกผูกพันกับคุณเพิ่งเจอกันไม่นานอาจจะหลักเดือนหลักปีหรืออาจจะเคยเจอกันมาก่อนแต่ไม่รู้จักกันแล้วก็มาได้รู้จักกันแต่สุดท้ายแล้วเขารู้สึกผูกพันกับคุณยังบอกไม่ถูกเหมือนมีพันธนาการอยู่ในจิตใจอยู่ในความคิดเขาคิดถึงคุณนะหลังจากที่เจอกันแล้วมองคุณว่าน่ารักหรือเติบโตอะไรก็ตามแต่เขารู้สึกว่ารู้สึกคิดถึงรู้สึกผูกพันมันเป็นรู้สึกแปลกๆเขาตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันคุณก็เช่นกันเขาคิดถึงคุณเขารอคอยว่าจะได้เจอกันอีกฟ้าจะประทานจักรวาลจะเมตตาไม่ว่าคุณสองคนจะรู้เรื่องจักรวาลตื่นรู้ twinflame หรือไม่นะแต่เขาคิด feel นั้นน่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่อยู่เหนือเขาอะความเชื่อความศรัทธาของเขาอะจะต้องให้ความยุติธรรมกับเขาสิไม่ว่าเขาจะอยู่ถูกตีกรอบอยู่ที่ไหนถูกพันธนาการด้วยกรอบเวลาสถานที่หรือเขาไปติดอยู่ที่ไหนที่แบบออกมาไม่ได้ต้องแยกกับคุณไปก่อนต้องไปมีชีวิตของตัวเองต่างคนต่างไปก่อนแต่เขาเชื่อว่าวันหนึ่งมันจะมีความยุติธรรมเขาจะได้กลับมาได้รู้จักคุณมากขึ้นได้เรียนรู้คุณมากขึ้นสถานการณ์ของคุณไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรแต่เขาอยู่ในพันธนาการความคิดถึงคุณแล้วเขาอยู่ในพันธนาการของชีวิตเขาเองด้วยแล้วเขาคิดถึงคุณเขาก็จินตนาการอยู่นะคะว่าถ้าได้คู่กันความคล้ายกันความเหมือนกันของเราในด้านที่มันดีๆมันก็คงจะเป็นคู่ที่สมหวังน่ารักเป็นคู่ที่ดีคู่ที่เขาใฝ่ฝันอยู่เหมือนกันในความที่คุณสองคนมีความอะไรที่คล้ายกันเหมือนกันจนเขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ด้วยกันได้แต่ในส่วนที่ต่างแตกต่างกระเทาะกันจนต้องทะเลาะกันจนต้องแยกกันหรืออะไรก็ตามหรือ separation หรืออาจจะเพิ่งเจอกันคุ้นเคยกันหรือมีเหตุอะไรหรือติดคู่หรือติด third party คู่ใครติดคู่อยู่รักสามเศร้าหรืออะไรก็ตามถ้ามันผ่านพ้นไปได้เราคงจะเป็นคู่ที่น่ารักเขาจินตนาการเขาคิดถึงคุณในเรื่องของความเป็นคู่ด้วยนะคะอยากมีคู่คิด อาจจะเคยร้องขอฝันรอคอยความยุติธรรมอยากมีคู่คิดอยากออกจากปมเก่าอยากออกจากปัญหาเก่าๆนะคะเพื่อที่จะเจอคนที่มันคู่กันจริงๆเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่เขาหลงไหลเป็นสเปคได้อะค่ะคือสเปคเขาอะมันก็มีแหละจะหล่อจะสวยหรืออย่างไรไม่ทราบแต่เป็นสเปคที่เป็นคู่คิดคู่ชีวิตให้กับเขาได้กับเธอได้นะคะเธอก็ใฝ่ฝันแบบนั้นเขาก็ใฝ่ฝันแบบนั้นนะคะราชินี of Wands เขาคิดว่าคุณเป็นถ้าเขาผู้ชายคิดว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เก่งแกร่งโอ้โหแบบตัวเล็กตัวน้อยตัวไม่ใหญ่โตหรืออาจจะเป็นผู้หญิงที่แบบตัวใหญ่แต่คุณก็เก่งเกินขนาดตัวของคุณไปอีกอ่ะนึกออกไหมคะต่อให้เป็นผู้หญิงตัวเล็กตัวน้อยอ่อนแอนอ่ะคุณก็เก่งแกร่งเหลือเกินบุกลุยอุ้ยเดินขยันขันแข็งในทุกๆเรื่องมีความรู้ดูโตกว่าอายุและอายุที่อาจจะมากกว่าเขาคุณก็ดูโตไปอีกแบบเหมาะสมจะเป็นแม่ของลูกมากๆที่เขาคิดนะคะแล้วคุณดูสวยดูทะมัดทะแมงคุณดูได้หลายบุคลิกหลายลุคมากๆเลยเขาชอบนะคะคุณมีความจิตใจดีเมตตาแต่ก็สามารถดุเอาอยู่อยู่เหมือนกันอะไรทำนองนี้เป็นราชินีที่แบบถือไม้เท้า มีองค์ความรู้นะคะ แล้วถ้าเธอเป็นผู้หญิงเธอก็มองคุณเป็นผู้ชายที่เข้มแข็งเก่งแกร่ง แต่ว่าสุภาพอ่อนโยนมีความน่ารักจังเลยไม่ได้ดูดุดันดูอีโก้อัตตาอะไรคือเธอมองคุณว่าคุณเป็นผู้ชายที่มีความอ่อนโยนอยู่นะเป็นพ่อของลูกได้ต้องเลี้ยงลูกเป็น แล้วเวลาทะเลาะกันจะต้องแบบไม่เอาชนะกันแน่เลยอะไรทำนองนี้ค่ะที่เธอมองนะคะอัศวินถือดาบเขาชื่นชมคุณว่าคุณดูฉลาดจังเลย ต่อให้คำว่าดูมีความรู้อ่ะอาจจะไม่ได้หมายถึงดูมีความรู้ในเรื่องการเรียนโรงเรียนมหาวิทยาลัยอะไรอย่างนั้น แต่เป็นคนดูมีความรู้คือความรู้จากประสบการณ์ ความรู้จากองค์ความรู้ที่แบบมันต้องอ่านหนังสือนะ มันต้องเรียนจากประสบการณ์จริงๆนะถึงจะรู้ได้อะไรแบบนี้ถึงต่อให้เขาหรือเธอไม่รู้ แต่เขาดูออกแล้วเขารู้ว่าเนี่ยมันเป็นองค์ความรู้ที่คุณมีประสบการณ์ ต่อให้เรื่องนั้นเขาไม่มีประสบการณ์ก็เถอะ แต่เขาจะดูออกแล้วเขาก็ชื่นชมคุณว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงที่เก่งแกร่งอ่อนโยน สุขุม แต่ก็แบบโอ้ถ้าถึงคราวเอาจริงก็โวยวายได้เหมือนกันโวยวายแล้วดันน่ารักด้วยอะไรทำนองนี้นะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบดูภายนอกอ่ะคุณจะหล่อจะสวยอย่างไรอ่ะคุณดูไฮโซคุณดูแบบคุณดูมีสตางค์คุณดูมีสกุลรุนชาติ คุณมีสง่าราศีภายนอกนะ แต่ภายในคุณเอ้ยทำไมติดดินแบบเป็นผู้หญิงแมนๆแต่แต่งสวยขึ้นมาก็หรูหราเป็นผู้ชายที่แบบดูหรูหรา smart เนียบเลย แต่ว่าจริงๆพอติดดินแล้วก็น่ารักเหมือนกันเขามองคุณว่าคุณอะสามารถอยู่กับสถานการณ์แบบใดก็ได้นะคะ สังคมแบบใดก็ได้ คือคุณไม่ได้ทำตัวแบบหูแบบไปทางในเชิงลบแบบต่ำลงไปไม่ใช่ แต่คุณติดดินในแบบที่คุณรู้จักกินรู้จักใช้ คุณแบบไม่เลือกว่ามันร้อนมันรกมันฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย คุณสามารถแบบอยู่กับสถานการณ์นั้น แล้วคุณคิดบวกกับความร้อน คิดบวกกับฝุ่นเลอะเทอะได้ว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวอาบน้ำได้อะไรอย่างเงี้ย คุณมีพลังบวกในสถานการณ์ที่ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรไปจะเกิดอะไรขึ้นคุณรับมือได้ คุณคิดบวกกับในสิ่งที่แบบมันไม่น่าจะคิดบวกนะ เป็นคนอื่นคงหงุดหงิดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขามองว่าคุณเป็นคนขยันมาก อยู่ไม่นิ่งนะคะเป็นคนขยันเป็นคนแบบขยันทำงานขยันคิดจะทำนั่นทำนี่แม้ว่าอาจจะทำบ้างไม่ทำบ้างทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จหรืออะไรก็ตามแต่คุณเป็นคนที่แบบเจ้าแม่เจ้าพ่อไอเดียในการคิดจะทำ action อะไรบางอย่างนะคะหรือแบบแค่คุณจะนอนเอนหลังพักผ่อนอ่ะคุณยังจะต้องแบบหาหนังสือไปอ่านยังจะต้องเปิดคลิปความรู้นอนฟังอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องง่ายๆที่บางคนคือนอนเขาก็ไปนอนเลยไม่สนใจอะไรเลยแต่คุณจะเป็นคนที่ขยันนะขนาดนั่งเดินทางนั่งรถไปไหนคุณก็จะเปิดองค์ความรู้ดูตลอดคุณเติมความรู้ตลอดขยันทำงานด้วยเวลามีงานเข้ามาจริงคุณก็ขยันขันแข็งด้วยนะคะเขาหรือเธอมองและคิดถึงคุณในเรื่องประมาณนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ